พ่อกำลังจะทำอีกวะ พ่อจะทำอะไร ไปบอก
ครูเคส หยุดก่อน ฟังลุงก่อน ครูเคสลุงบอกให้หยุด หยุด เชื่อลุงนะ เราจะต้องเอาคุณชนินเข้าคุกให้ได้
เคสกลัวค่ะลุงสมนึก เราจะเอาอำนาจอะไรไปสู้กับสสชนินได้คะ
สู้ได้สิครับ นี่ลุงนะ แอบเข้าไปในห้องควบคุมกล้องวงจรปิด แล้วก็ถ่ายคลิปที่คุณชนินมันข่มขืนครูมาให้แล้ว ลุงไล่ดูกล้องวงจรปิด นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ รู้ทั้งรู้ว่าครูเคสไม่ได้ชอบผู้ชาย แต่มันก็ยังบังคับใช้อำนาจข่มขู่ คนแบบนี้มันต้องโดนจับ ไม่อย่างนั้นอ่ะมันก็ไปทำกับคนอื่นอีก ไป ลุงจะพาไปหาคุณศักดิ์ศรีวิมลแล้วเอาหลักฐานนี่แจ้งความ ไป
ไอ้ยางมาจอกไอ้นี่ละคุณ อาชนีให้งานดีๆมึงทำมึงจะเอาเข้าเข้าคุกเหรอ
เฮ้ย
ไปไหน
ไอ้ไปไหนไป ไปไหนอะปล่อยกู
เอาโทรศัพท์มา
กูไม่ให้
มาลองกูช่วยกูดิมึงยืนทำอะไรมานี่ดิ
ปล่อย จับทำไมบอกให้ปล่อยไงไม่ให้หรอกไม่ปล่อยไม่
ไปบ้านมึงยืนทำอะไรมึงไหลพอมึงเข้าคุกเหรอโทรศัพท์มา
ไม่ให้ไป บ้านเมืองมีกฎหมาย คุณชนินทำผิดยังไงก็ต้องรับโทษเว้ย
จะไปไหน
ลุง ผมขอร้องนะครับอย่าแจ้งความจับพ่อผมเลยนะครับลุง
เอาโทรศัพท์มาให้ลูก
ลุง
เอาโทรศัพท์มาให้
ลุงไม่ลุงปล่อยผมปล่อยปล่อย
แกเอ้ย มึงแค่เอาโทรศัพท์ให้ จบแล้วมึงจะได้เงินฮะ
เฮ้ยไอ้ทอหยุด
มึงไม่ต้องไปพูดดีๆกับมันเลย คนจนแม่งไม่มีสมอง ต้องเจ็บตัวแบบนี้ถึงจะรู้สึก
พอได้ละ ไป เฮ้ยลุงลุงปล่อยผมลุงไม่ปล่อยผมปล่อยปล่อยดิวะ
ศักดินาวิทยาลัย
ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย